อันยองสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง mingkok_ch วู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม อืม อืมอืมอืมสามศูนย์ศูนย์แปดนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาแลนด์มาร์กกัน โอเค เราจะเอ่มเสกของมากันเยอะมากเลยนะคะวันนี้เพราะว่า ไม่รู้อะไรเราอยากเสกของมานะคะก็ จะเสกของมาเยอะๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาแลนด์มาร์กกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไปหาของมาเสกกันเลย เดี๋ยวเราก็ เดินไป แลนด์มาร์กกัน ตรงนี้ไหม อืม ไม่เอาอะ วิ่งเร็วๆหน่อย หาก่อน เฮ้ยเราเจอประตูแต่เราเอาเหอะเราจะเสกของได้ใช่ไหม เออเดี๋ยวเรา ขอ เอาเป็น Infinity ให้หมดเลยนะคะ จะได้แบบว่า เอ็น ดี ดี หน่อย เอ่อตรงนี้ไหมอ่ะไม่เอาอ่ะเอาอยากได้ล็อกเล็กๆอ่ะเราหาไม่เจอเลยทุกคน อืมหายไปไหนเด้อ เอ่อเอ่อ อืมเฮ้ยเราอยู่สุดขอบเกมแล้วแปลว่าจบแล้วนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะไม่ใช่ เราก็กำลังหาอยู่ว่าเราจะเอาตรงไหนทุกคน อะไรดีอ่ะแถวไหนแถวนี้ไม่เอาเฮ้ยแถวนี้ไหม แถวนี้ สร้างในสร้างในกล่องเนี่ยแบบเนี้ยเล็กๆหน่อยโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างตรงนี้กันเลยค่ะ ขั้นแรกก็เอาของออกให้หมดก่อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่าง หน่อย อะไรเนี่ย อะไรทำไมเอาออกไม่ได้ เละถังขยะมันเป็นเอิ่มล่องหนเนาะเอาเหอะแต่เราจะเปลี่ยนที่ละ เฮ้ยตรงนั้นไงทุกคนตรงเนี้ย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  เขาออกกันได้ด้วยเออแบบเนี้ยดีๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเสกของออกมากันเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะ เสกเป็นเอ่อสปอนพวกนี้ออกมาก็แล้วกัน ไม้เนาะพาเลตพาเลตเสกมาเยอะๆเออโอเค พอใจละ แบบไปโมโหใครมา โอเค ก็นะคะเราก็ต้องวางไว้ตรงนี้เนาะ วางไว้ตรงนี้นะคะ จึ๊บ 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 เดี๋ยวเราก็จะวางไว้เอ่อตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราขอจัดห้องนี้ให้เสร็จก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเราคิดว่าห้องนี้เป็นห้องหน้าบ้านเราต้องรับมือให้ดีที่สุดนะ ตึ๊ด ตึ๊ด โกโกวาวางให้เรียบร้อยเลยนะคะ เอ๊ะวางสิ โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็ ตุ้มติดอีก <sighs> สร้างเร็วๆหน่อยก็แล้วกัน จึ๊ด จึ๊ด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  จึ๊ด โอเคได้แล้ว บางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมเป็นศูนย์ day นะคะเพราะว่านี้เป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะคะก็ไม่เสีย Robux นะคะ ก็เดี๋ยวคราวหน้าเขามาสอนเดี๋ยวแล้วกันเนาะ สอนตอนนี้เลยก็แล้วกันให้กดตรงนี้นะคะแล้วก็กด game mode นะคะแล้วก็เลือกค่ะ คือเขามี Robux ไม่พอที่จะซื้อก็ซื้อได้นะเขามีแค่เก้า Robux ก็ซื้อได้ไม่จำเป็นต้องเสียตังค์แค่ แต่ก็มันไม่ใช่เซิร์ฟ วี ไอ พี อันอื่นเนาะ อันนี้เขาก็สร้างให้มันเป็น นี่เห็นไหมเสร็จแล้วห้องนี้นะคะแล้วก็ เราคิดว่า อันเนี้ยพวกนี้เยอะเกินไป ไม้พาเลทอะ โอเคไหม นี่ก็เอาเออ อะไรเนี่ย เละเทะ อะไรวะเละเทะไปหมด โคตรเละเลย อืม อืม โอเค ด้านวิวนี่คี เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้เลย โอเคตรงนี้เขาว่าเขาจะใช้เป็นบันไดปิดเนาะ ก็ อ่ะวาง ก็ อืม อืม หายไปไหน หาบันไดก่อนนี่ เจอแล้ว ในเซิร์ฟ วี ไอ พี มีบันไดที่สูงมากโคตรสูงเลย แบบว่าสูงมาก โอเค เรากลัวว่าเขาจะสร้างบ้านไม่ทันแล้วมันก็มืดแล้วด้วย โอเคหาแสงสว่างเลยทุกคน หาแสงสว่างหาแสงสว่างหาแสงสว่างทีวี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  ทีวีอยู่ไหนทุกคนร้อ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 นไปหมดแล้วร้อนร้อนไปหมดแล้วร้อนร้อนไปหมดแล้วโอเคเขาคิดว่าคืนนี้ไม่รอดนะ ไม่รอดแน่เอือเอาไฟออกมาให้หมด <sighs> สว่างสักทีนึง แต่ก็หาทีวีไม่เจอทุกคน อืมเขาขอหาทีวีก่อนค่ะ เขาต้องการทีวีมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าเขาคิดว่าทีวีน่าจะเป็นอะไรที่ สว่างที่สุดแล้วก็เนาะ เค ตรงนี้ก็เออไม่ดี สร้างไม่เสร็จเลยทุกคน ก็ อึบ เอ้ย แค่นี้แล้วก็เอาอะไร ออกมาได้ไง เข้าไปเข้าไปเข้าไป อ่าเข้ามาได้แล้ว โอ้ นี่ก็เป็นบ้านของเขานะคะ แล้วก็ขออย่าให้คืนถัดไปนะคะเป็นคืนแดงด้วยเธอเขาขอแหละ เออ จิตจิต เขาจะทำห้องให้มันเสร็จนะแต่ว่าเอาจริงนะมันก็เป็นคืนแรก คืนแบบคืนคืนที่ศูนย์เลยอะแต่ก็ไม่น่ามีเยอะขนาดนั้น แล้วเขาก็อยู่สุดขอบของอีเกียเลยนะ มันก็คง แบบว่าไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง พวกมันคงไม่โหดแหละ เราคิดนะ อืม อึบ แล้วก็เออตรงนี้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  น่ารักน่ารักน่ารักสวยสวยสวย ตรงไหนเอ่ย teleport เอ้ย spawn pallet โอ้สวย คิดว่ามันน่าจะ แบบไม่แย่ขนาดนั้นหรอก พวกที่แบบ ตรงนี้ใช่ป่ะเห็นเป็นร่องไหม เขาก็น่าจะเอาแบบพวกบันไดปิดไว้นะถ้ามันแบบ นี่เสร็จแล้วห้องนี้นะ ส่วนห้องนี้ก็มืดเป็นพิเศษเนาะ เดี๋ยวเขาก็ขออนุญาตจะสปอนนี่ออกมาก่อนทีวีอีกแล้วเพราะว่า ทีวีดีที่สุดแล้วสว่าง นี่ สปอนหลายๆอย่าง โอเคค่ะ คืนนี้เขาก็จะนอนที่ นี่ก่อนเนาะ ปิดไว้ ไม่เข้าหรอก อืม เดี๋ยวดีดนิ้วค่ะเพื่อเป็นพรุ่งนี้ เอาละค่ะทุกคนวันเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นวันตอนเช้าเรียบร้อยนะคะ เขาก็ได้แบบว่า เอิ่ม สร้างห้องตรงนี้ไปได้นิดหน่อยเนาะ แบบว่า เพิ่มของเนาะ ขอใส่นี่ก่อน ตึ๊ด อ่า มีบันไดเพิ่มไว้ตรงนี้เผื่ออีเกียมันหล่นลงมาได้นะคะ ก็ อันนี้เป็นไฟอีกแล้วนะ ก็มีไฟเยอะมากเลยก็ ติดไว้ จนสว่างจ้า อันนี้ทีวีเอาออก ตืด นี่ไฟติดไว้ตรงนี้ ทีวีอะ นี่ดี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  ก็สปอน พวกพาเลทออกมานะคะทุกคน ประมาณนี้ก็พอ ไม่รู้ว่าจะสร้างได้ ครบหรือเปล่าแบบว่า พาเลทอะ ใช้เยอะเกินไปหรือใช้น้อยเกินไปนี่ไม่รู้ อึ๊บ จืดจืดจืด โอเค เห็นไหมทุกคน น้อยเกินไป พาเลทพาเลทพาเลท จืด อะไรนี้ เอา แย่ อันนี้เป็นห้องครัวก็จะเป็นห้องเก็บอาหารนะ อืม โอเค อืม พอดีไหม เกิน เกินมาอันหนึ่ง เนาะ แต่ก็ภาพรวมบ้านเขาเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเลย ทีเดียว เห็นไหมสวยมากทุกคน อันนี้เห็นไหม ช่องอะไร ไม่ได้ ต้องมีบันไดเนาะ สองอัน เออ โอเค เขาก็จะอุดไว้ตรงนี้ เอื้อ อุดตรงนี้นะคะ สแลบ โอเคแล้วก็นี้ เออจ้า แม้ว่ามันจะดูแบบไม่เยอะขนาดนั้นแต่เขาก็อุดไว้ เพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่เห็นไหมสวยไหมอ่ะอันนี้บันไดอะไร ก็เอาละบันได คือเกินมาหนึ่งอันเขาก็เลยทำมา ให้เป็นประตู จึด งั้นเอาประตูใส่ไว้อีกอันก็ จะได้ไม่น่าเกลียดเนี่ยมันดูน่าเกลียด อย่างเงี้ย แบบนี่ไงใส่ได้เป็นแบบระบบอีกข้างเขา แล้วก็มีไฟติดเนาะ คือ อืม อ่ะทำไมออกยากจัง ต้องย่อ ถ้ารีบก็จะร้อนรน ยากเลย ห้องนี้ก็จะไม่สว่างเท่าห้องนู้นนะคะก็จะนะคะก็จะเอาไฟมาติดเพิ่มค่ะสีม่วงค่ะ เออสว่างจ้าเลยแล้วก็ไฟสีเขียวค่ะเราต้องการไฟสีเขียวเพิ่มนะคะ ทิสปอนออกมาเยอะๆเลย โอเค ติดไว้ให้สว่างจ้าเลยเอาให้เป็นงานวัดไปเลยอะ อีเกียก็จะได้ไม่เข้า ห้องจะได้แบบสดใส มีหลายสี อืม เดี๋ยว เอาไว้ เราว่านะเราเอาบันไดออกกันเถอะ ไม่รู้ใส่ไว้ทำไมก็ติดติดตามกำแพงไว้กันละกัน หรือแบบ ทำไว้ตรงที่ที่คิดว่ามันแบบ ดูไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่อ่ะ ไอ้ตรงนี้ไงไม่ปลอดภัยเลย ติด ชืดอันนี้ก็ ปวดหัวจริง ของพวกนี้มีเยอะแต่ก็ไม่ใช้ นี่ นี่เสร็จแล้วนั่นแหละ ไฟก็ระเกะระกะแค่ อืมเอ้าอะไรวะ ล้มได้ง่ายๆฮิฮิกระสอบเลย เราไว้ในนั้นก็รายการพวกอำไฟสีบ้างอะในนี้ก็จะได้มีแบบ ติดอย่างนี้ไฟพวกสีอะไรเงี้ยก็จะได้ เอามา อ่าอันนี้ไฟสีก็ติดไว้ ตรงนี้ เราจะทำให้ตรงนี้เป็นห้องนอน อ่าห้องนอนพร้อมเตียง เฮ้ยห้องนอนพร้อมโซฟา ห้องนอนพร้อมเตียงคืออะไร ฮะ reset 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 Y เอ้ย Y อืม ก็อันนี้นะคะ พวกกรอบรูปต่างๆที่เขามาวางไว้นะคะ เราก็จะเอารูปภาพออกก็แล้วกัน เฮ้ยทุกคนสร้างเสร็จพอดีเลยอ่ะ คือก็เสร็จแล้วแหละแต่ว่า เราก็จะแบบ เพิ่มของแบบตกแต่งอะไรต่างๆเนาะ ส่วนพรมเนี่ยก็เอาออกไม่ได้ด้วยก็เลย เราจะวางทีวีไว้ตรงนี้นะคะ เปิดช่องแชทแล้วก็ปิด ตอนกลางคืนคือเสียงอะไรคือกลัวมาก อะไรเนี่ยหาของ นี่ทีวีจอแบนไอ้ทีวีจอโค้งนะคะ จี ปังปุริเย อ่ะอันนี้ก็ เสร็จแล้วแหละ เนาะ ทีวีจอโค้ง ห้องนี้สว่างเกินแต่ห้องเนี้ยยังไม่ค่อย ก็ไม่ค่อยอ่ะ เออนั่นแหละสว่างจ้า ทุกห้องในบ้านหลังนี้ ไฟสีเขียวอะไรคะอยู่ตรงนี้อะไร ไฟสีม่วงอีกอืม เต็มเลย สาราสาราสาราตัด อะไรไฟเยอะมาก ไม่ไหว ไฟเนี่ยอืม เยอะเกินไปแล้ว อันนี้ก็วางไว้ตรง วางไว้ให้ทั่วนะให้อีเกียมันรู้ว่าทีเนี้ยมันสว่างแค่ไหน นี่ ล่อล่อ แกล้งมันแกล้งมันแบบว่ายั่วยั่วเออไม่ใช่ล่อยั่ว ยั่วให้มันมานะคะพอมันมาเราก็จะแบบ ดีใจแล้วก็แบบสะใจ เนาะ แล้วก็อันนี้โอเค เป็นที่แบบ ตั้งใช่ไหม ที่ตั้งของทีวี ก็ตั้งทีวีไว้ ตรงนี้ ที่นี่ก็จะมี โซฟา แล้ว ก็ อืม มีโซฟาสีม่วง สีโปรดของเรา นี่คือไม่ไปเอาของเลยนะ ก็คือแบบ teleport เออ spawn ของออกมาอย่างเดียวเลย ก็คือห้องเนี้ยคือสว่างจ้าเลย เดี๋ยวเราจะเอาเอ่อแบบโต๊ะ gaming อะไรอย่างงี้เนาะ เอาเป็น office desk นะคะ แล้วก็คอมพิวเตอร์ คอม อืม คอมพิวเตอร์อยู่ไหนนะ คอมพิวเตอร์ แล้วก็ โอเค หาคอมพิวเตอร์ทุกคนหาไม่เจอเลย คอมไปไหน อืม คอมหายทุกคน คอม เราไม่รู้ว่าคอมมันอยู่ตรงไหนนะ ลอง search หน่อย คอม โอเค เราจะใช้เป็นทีวีมินิเนาะ มินิทีวีนั่นแหละจ้ะ ก็เดี๋ยวเราหา ทำไมเสียงตอนกลางคืนนี่มันดูหลอนๆเนาะ มินิทีวีอยู่ไหนเอ่ย มินิทีวี search มินิทีวี search ไหนอะ เอิม เราดันให้ต้นไม้ออกมาแทน เอ้ยหามินิทีวีไม่เจอเลยอะ อืม ขอหามินิทีวีให้เจอกันนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเราก็ได้ทำการเจอมินิทีวีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ไง เราจะทำให้มันเป็นคอมพิวเตอร์ นี่ นี่เป็นต้นไม้นะคะ วางไว้ข้างๆ เขาก็จะวางเตียงไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เล็กๆหน่อย โอเค เสร็จแล้วก็ อืม ก็เก้าอี้ เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันเก้าอี้ แม้มันจะไม่เหมือนเก้าอี้ของคนทำงานก็เหอะ เอาเหอะ แต่มันก็น่าจะสวย นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็จะวางเตียงนะคะ เตียง เตียงอันเล็กๆ เตียง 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 เราก็จะหาเตียงนะคะทุกคน หาไม่เจอจะเอาเป็นเตียงสีฟ้า ไม่ใช่เตียงนี่เป็น blue bed ไม่ใช่แบบ queen size หรือแบบอะไรยังไงนะ เพราะเราจะนี่วางซอกนี้ นี่แล้วก็เอาไฟวางไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเอาน้องกวินออกมานะคะ น้องกวินและน้องหลามเนาะ น้องหลามอยู่ไหนเอ่ย นี่น้องกวินแล้วก็ น้องหลามนะคะ อืม เอ้า เฮ้ย เราบอกว่าเอาน้องกวินกับน้องหลามนะ แต่อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยทุกคน โซฟาเหรอ เฮ้ย เราเทเลเออ spawn โซฟา ชอบติดปากว่า teleport อีกแล้วนะ spawn โซฟาออกมา แต่เอาเหอะ ก็ยังดีนะ ที่เราติดตั้งทีวีไปนะคะ นี่เราก็เลยคิดว่า ให้มันเป็น ตรงมุมดูทีวีไปเลย มุมดูหนัง Netflix อะไร ก็ว่าไป จึด อืม เสร็จแล้วนะคะ น้องกวินค่ะ วางค่ะ จัดวางให้เรียบร้อย เราก็ อ่า น้องกวินเสร็จแล้วก็ น้องน้องน้องตัวไหน น้องหลาม น้องหลาม อย่านะ อย่า น้องหลาม คือถ้าสมมุติอีกทีนึงนะ เผลอกดปุ๊บ สวยเลยนะชีวิต น้องหลามวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เอาละค่ะทุกคนพร้อมรีวิวแล้วค่ะ คือไม่มีประตูนะคะ เข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะเจอห้องครัวนะคะ เอ้ยโซฟาแล้วก็ทีวี แล้วก็ห้องครัวที่ไม่มีอาหาร เพราะว่าเราใช้เลือดแบบ infinite นะคะ ก็เลยไม่มี แล้วหลังจากนั้นเข้ามานะคะ ก็จะเจอ เตียงนอนนะคะ แล้วก็มี เอ่อต้นไม้สองต้น แล้วก็มีน้องกวิน แล้วก็มีไฟเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ ไฟอีกแล้ว แล้วก็ต้นไม้ แล้วก็มีโต๊ะเล่นเกม cast เกมอะไรอย่างนี้เนาะ ก็มีน้องหลามกับน้องโซฟาที่ดุกดิกได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วางนะคะ เราแค่ตั้งไว้เฉยๆ แล้วก็มี ทีวีจอแบบไม่ใหญ่ขนาดนั้น ไว้ในห้องนอนนะคะ มีไฟสีม่วงกับไฟสีเขียวนะคะ แล้วก็ สร้างเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย